สวัสดีครับผมล่าฝัน ส.จารุวรรณ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่าๆ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.จารุวรรณ
อยู่ที่จังหวัด
ศรีสะเกษ
แกอยู่ที่เดิมเลยแล้วใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมบ้างตอนนี้
ที่ในค่าย
เบิกพี่เพื่อนในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
175
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
66ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเทวดาน้อย ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังครับ
ครั้งแรกเลยเนาะแล้วศึกษาเกมเขาต่อยยังได้ดูยัง เขามวยสไตล์อะไร
มวยซ้ายครับ
วันนี้มาเจอเทวดาน้อย วางเกมวางแผนไงดี
ก็ แก้ตามสถานการณ์บนเวที
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปแก้ไขอาวุธเวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยเพชรเขาค้อครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
132ครับ
132 วันนี้มันมา138เลยเหรอ
ครับผม มัน
ฮะ
แล้วแต่เขาครับ
อ๋อ
ครับผม
แบบโตขึ้นหรือเปล่าเลยปล่อยขึ้นมา
ปล่อยลองปล่อยขึ้นมาดูครับ
แล้วเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ไม่ได้ลดครับ
มาพอดี
ครับผม
ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พอมาแจ้งเกิดไหม
พร้อมแจ้งเกิดครับ
เอาชนะนะคุมมากี่กิโลไฟนี้
ครับผม 3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60-70 ไฟต์ได้ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ผมนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะโชคดีก่อนครับ
เต็มที่ครับ